สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 29 เมษายน ปี 2023 ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยการผ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 1 ข้อที่ 1 บุคคลผู้เป็นสุขคือไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรมไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาปไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของ คนที่ชอบเยาะเย้ยพระคัมภีร์ในตอนนี้เปรียบเทียบให้เห็นคนที่มีพระเจ้ากับคนที่ ไม่มีพระเจ้านะคะ พระคัมภีร์หนุนใจบอกว่าเริ่มต้นมาบุคคลผู้เป็นสุข ข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกคนก็อยากมีความสุขอยากเป็นคนที่ได้รับพระพรอยากเป็นคนที่ได้รับความสุข แต่มี3อย่างที่เราไม่ควรเดินตามไม่ควรที่จะไปมีส่วนร่วมนะคะ อย่างที่หนึ่งคือไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม คนอธรรมในตรงนี้หมายถึงคนที่ ไม่นับถือพระเจ้า เป็นคนที่ ไม่เอาพระเจ้าปฏิเสธพระเจ้า นะคะขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะไม่ฟังคำแนะนำของ คนกลุ่มนี้ บางคนอาจจะเป็นคนที่ มีจิตใจดี อาจจะแนะนำ ถูกแต่ คำแนะนำเหล่านั้นเขาไม่มีพระเจ้าไม่มีพระคัมภีร์ในตรงนั้นนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรา จะไม่มีตัว วัดว่า สิ่งที่เขาแนะนำ บางอย่างก็อาจจะเหมือนจะถูกนะ แต่ก็ ไม่ถูกต้องทั้งหมดตามพระคัมภีร์ที่พระเจ้าสอนไว้อันนี้นะคะ ขอพระเจ้าเมตตา นำเราที่เราจะ มีสติปัญญาและแยกแยะเป็นว่า ใครคือคนที่ เราฟังคำแนะนำของเขาได้และใคร ที่เราไม่ควรฟังนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรา และอย่างที่สองบุคคลผู้เป็นสุขอยากเป็นคนที่ได้รับพระพร ต้องห่างจาก ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาปนะคะเราจะไม่มีส่วนร่วมในส่วนที่นำเราไปสู่ความบาป ไม่ว่าจะเป็นด้านความคิดด้านคำพูดด้านการกระทำนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะคะ เมื่อเราคิดในสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นบาปนะคะ ไม่เพียงแค่เราขโมยไม่เพียงแค่เรา ฆ่าคนหรือไม่เพียงแค่เรากระทำเท่านั้นแค่เราคิดอยู่ในความคิดของเราก็ คิดในสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นบาปแล้วนะคะอย่างเช่นถ้าเราเห็นผู้หญิงที่ หุ่นดีแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นอย่างนี้ค่ะเรา คิดมีใจกำหนัด เราคิดไป ไกลละแบบนี้ก็เป็นบาปนะคะเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดี ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราที่เราเองจะ ทบทวนและสังเกตตัวเราเองว่า เรามีอารมณ์และความรู้สึกอย่างไรบ้าง เมื่อเราเห็นคนคนหนึ่ง อาจจะเคยพูดหรือทำให้เราท้อใจหรือเสียใจ พอเราเห็นคนคนนั้นแล้วแบบ เรื่องที่เกิดขึ้นก็จะผุดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราอารมณ์ไม่ดีทำให้เรารู้สึก เคืองทำให้เรารู้สึก โมโห ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราเมื่อเรามีความคิดและเมื่อเรารู้สึกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ก็ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาเราที่เราเองจะ รู้และก็ แก้ไข ให้ อารมณ์เหล่านั้น ดีขึ้นนะคะที่เราจะไม่คิดเกินเลยไป จนทำให้เรานำไปสู่ความบาป ขอพระเจ้าเมตตานำเราเพราะว่าอารมณ์และความรู้สึกของเราเราก็ มีอยู่แล้วล่ะแต่ละคนก็ เราเมื่อเรามีเราเป็นเรารู้สึกโมโห ไม่ว่าจะผ่านการกระทำหรือคำพูดของคนหนึ่งคนใดก็ตาม เมื่อเราเรียนรู้แล้วก็จัดการกับความรู้สึกอารมณ์ของตัวเอง ได้ดีก็เราก็สามารถที่จะระงับ เราผ่าน การทำบาปในด้านนี้ได้และได้แล้วนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำช่วยเหลือเรา เพราะเราต้องเจอผู้คนนะคะใน การใช้คำพูดของเราเราก็ เรียนรู้ที่จะพูดสุภาพอ่อนโยนเหมือนพระเยซูคริสต์นะคะ พระเจ้าทรงโปรดนำเราเราอยากเป็นคนที่มีความสุขอยากเป็นคนที่ได้รับพระพร เราจะไม่ไปมีส่วนร่วม ในทางของคนบาป และเราจะไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย เราจะไม่ไปอยู่กับคนกลุ่มที่ชอบ นินทาชอบ เยาะเย้ยคนอื่นนะคะ เมื่อเราไปมีส่วนร่วมหรือเราไปใช้เวลากับคนกลุ่มนี้บ่อยๆเราก็มักจะเป็น เหมือนพวกเขา เมื่อเราอยู่กับใครมากๆนะคะเราก็ได้รับ อิทธิพลจากเขาไม่ว่าจะเป็นด้านคำพูดหรือความคิด เมื่อเราใช้เวลามากๆเราก็จะได้รับอิทธิพลจากเขา ถ้าเราอยู่ในกลุ่มคนที่พูดคำหยาบ เราอยู่ไปนานๆเราก็อาจจะ พูดตามเขา เมื่อเราอยู่กับคนที่ชอบทะเลาะ เราก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากเขามา เมื่อเราอยู่กับคนที่ โมโหง่าย เราก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากเขามา ขอพระเจ้านำเรานะคะ สำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราเลี้ยงลูกของเราด้วยความรักด้วยเหตุผลนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเลี้ยงเด็กคนหนึ่งหรือเลี้ยงลูกของเราด้วยอารมณ์ของเรา โดยไม่ใช้เหตุผลเลย เด็ก และลูกของเราก็ได้รับอิทธิพลนั้นมา เขาก็จะ มีความรุนแรงทำอะไรก็จะใช้ กำลังมากกว่าใช้เหตุผลอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็อาจจะ โมโหง่ายพอได้รับอิทธิพลมาจาก คนที่เลี้ยงดูเขา ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรา เมื่อเรา อยากเป็นคนที่มีความสุข เราก็ ไม่เดินใน ทาง ของคนอธรรม และไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาป และไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย เมื่อเราอยู่กับคนกลุ่มนี้บ่อยๆ เราก็ได้รับอิทธิพลจากเขามา ซึ่ง ในท้ายที่สุดก็นำเราไปสู่ การทำบาป ขอพระเจ้าเมตตาเรา คำถามคือเรารู้ไหมว่าทุกวันนี้เราอยู่ใน เส้นทางนี้ที่พระคัมภีร์ ห้ามเราหรือเปล่า เราเดินอยู่ใน เรานั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ยหรือเปล่า เราอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่เสริมสร้างเรา ทำให้เรามีชีวิตที่แย่ลงหรือเปล่า และเมื่อเราอยู่ใกล้คนที่ คิดในแง่ลบ เราก็จะมักจะได้รับอิทธิพลจากเขามา เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติดี เราก็จะมีทัศนคติที่ดี อยู่ในกลุ่มคนที่มี ความคิดในแง่บวก เราก็จะมีความคิดที่ในแง่บวก ทุกวันนี้เราเลือกได้นะคะว่าเรา จะเลือกเดินในทางไหน เราจะเลือกเดินในทางของพระเจ้า เราทำตามในสิ่งที่พระเจ้าชอบ ก็คือทางของคนชอบธรรม หรือเราจะ เลือกเดินในทางของ คนอธรรม หรือเราเลือกนั่ง ในที่ที่ ชอบเยาะเย้ย เราสามารถที่จะเลือกเดินได้นะคะ แต่ เมื่อเราเลือกแล้วผลที่ตามมาตัวเราเองนะคะที่รับผิดชอบ กับพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองจะมีสติปัญญาและ เลือกในทางที่ถูกต้องเลือกในทางของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร ช่วยตลอดทั้งวันนี้ที่เราเองจะ ใช้ มือใช้เท้าของเราเดินในทางที่ถูกต้อง ที่เราเองจะคิดถึง พระเจ้า อยู่บ่อยๆในระหว่างวัน ขอพระเจ้าเมตตา เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ ที่หนุนใจให้เราบุคคลที่ เป็นสุข ได้รับพระพร ได้รับความสุข ต้องห่างจาก เดิน ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม และไม่ยืนอยู่ในที่นั่งของ คนที่ชอบเยาะเย้ย ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาป ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรา ที่เราเองจะมีสติปัญญา เลือก คบคนที่รักพระเจ้าเพื่อที่จะเสริมสร้างเราให้ เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าได้มากขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำช่วยเหลือเราที่เราเอง หากเราอยู่ในท่ามกลางที่ ไม่รู้จักพระเจ้าที่เราเองจะมีกำลังที่มาจากพระเจ้าที่จะเป็นพระพรเป็นแบบอย่างให้กับเขาได้เห็นถึงพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตาช่วยที่เราเองจะมีสติปัญญาที่จะ เลือกคบคนที่รักพระเจ้าและ ที่เสริมสร้างชีวิตของเรา หากเรามีคนที่เตือนเรา กล้าบอก จุดบกพร่องของเรา คนคนนั้นแหละที่รักเรา ถ้าเขารักพระเจ้าถ้าเขารู้จักพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราเองก็จะ เป็นคนคนนั้นที่ช่วยคนของพระองค์ต่อไปได้ ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในเช้านี้ ที่เราเองจะ มีชีวิตที่ทำตามพระทัยของพระองค์ ที่เราเองจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆในแบบที่พระเจ้า พอพระทัย อธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ